สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมอจารุนะครับครับ
สวัสดีครับ
ผมประเสริฐบุญประสบและวันนี้ได้มาร่วมดูแลการตรวจคัดกรองนะครับกับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมมา พบหมอจารุนะครับซึ่งก็ได้มา ดูแลวิธีการตรวจหาเชื้อเองนะครับ เขาเรียกวิธี swab ใช่ไหมครับ
วิธีสวอปครับเขาวิธีการนี้เราเรียกว่า RT-PCR นะครับก็คือเป็นการตรวจเอาเซลล์ของ ผนังลำคอด้านหลังนะครับโดยเราเก็บทางด้านช่องโพรงจมูกนะครับเพื่อเอาไปเพาะขยายหาเชื้อไวรัสโคโรนาครับ
คือวันนี้กลุ่มเสี่ยงได้ย้ายไปเป็นกลุ่มพม่านะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราอาจจะต้องโฟกัสลงไปในกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยการอาจจะต้องขอประวัติทำประวัตินะครับต้องชี้แจงครับเพื่อที่จะดูแล สุขภาพของพวกเรากันเองอาจจะต้องขอชื่อขอที่อยู่ของคนงานมีส่วนสัมพันธ์กับใครบ้างอันอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่ เป็นหน้าที่ของเทศบาลที่จะต้องลงไปดูแลลึก วันนี้เราต้องเข้มแข็งร่วมมือนะครับต่อสู้ไปด้วยกัน รักษาระยะห่างนะครับใส่แมสล้างมือดูแลสุขภาพของตัวเองรับประทานอาหารออกกำลังกายนะครับดูแลคนรอบข้างให้มีสุขภาพที่ดีและสุดท้ายก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับ
กับเจ้าหน้าที่
ครับ
ทุกท่านนะครับมากันตั้งแต่เช้ามาก่อนคนที่จะมาคัดกรองอีกนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ